ภัยพิบัติน้ำท่วมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทำให้เด็ก สตรี ผู้พิการ และผู้สูงอายุในชุมชน มีความเสี่ยงในการได้รับผลกระทบมากที่สุด มูลนิธิรักไทย โดยการสนับสนุนของ Give to Asia ซีเกต จึงได้ดำเนินโครงการสร้างอนาคตที่มั่นคงแก่อยุธยา สร้างความเข้มแข็งในกระบวนการจัดการ และเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ เพื่อพัฒนาความรู้ ทักษะ และการมีส่วนร่วมให้กับผู้นำชุมชนและสมาชิกในพื้นที่ หก ตำบล โดยเน้นบทบาทของแกนนำผู้หญิง ในการพัฒนาแผนบรรเทาผลกระทบ และเตรียมการป้องกันภัยพิบัติสำหรับกลุ่มเปราะบาง ทั้งก่อนเกิดภัย ระหว่างเกิดภัย และหลังเกิดภัย ในอนาคต ด้วยสภาพทางสังคมที่เปลี่ยนไป กลุ่มวัยแรงงานส่วนใหญ่ได้เข้าไปทำงานในบริษัทและโรงงานอุตสาหกรรม จึงพบว่าที่ศูนย์อพยพชั่วคราว และตามบ้านเรือนนั้น มีสมาชิกชุมชนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ต้องอยู่เผชิญความเสี่ยง และผลกระทบจากภัยพิบัติน้ำท่วม มูลนิธิรักไทย ตระหนักถึงความต้องการเฉพาะของเด็ก สตรี ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ และผู้สูงอายุ หากไม่มีการเตรียมความพร้อม เสริมความรู้ให้กับชุมชน เพื่อรับมือความเปลี่ยนแปลงและภัยพิบัติ จะทำให้เกิดช่องว่างในการช่วยเหลือ และกลุ่มเปราะบางที่อาศัยอยู่ในชุมชนตลอดเวลานี้ จะมีความเสี่ยงมากที่สุด
การทำงานเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติของอยุธยานะคะ มีข้อแตกต่างจากพื้นที่อื่นๆที่ทางมูลนิธิรักไทยเคยทำงาน ตรงที่ทางสำนักงานพระนครศรีอยุธยาเรามุ่งเน้นประเด็นผู้หญิงและเด็ก สร้างให้พวกเขามีความเข้มแข็ง สามารถที่จะอยู่ได้เมื่อน้ำมาหรือเมื่อภัยอื่นๆมา โดยเราเริ่มจากการจัดกระบวนการให้ผู้หญิงมีทักษะความเป็นผู้นำ เด็กมีทักษะกล้าที่จะแสดงออก กล้าที่จะมีเสนอความคิดเห็นในที่ประชุม รวมทั้งกล้าที่จะร่วมวางแผน กล้าที่จะเข้ามามีบทบาท เชิงสังคมมากขึ้น ขั้นตอนการทำงานในพื้นที่อยุธยานะคะ เริ่มแรกรักไทยเข้ามาจากการสำรวจกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งกลุ่มเป้าหมายแรกเริ่มของรักไทยก็คือกลุ่มเปราะบาง หรือกลุ่มที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมนะคะ หลังจากนั้นเราก็ได้นำกลุ่มเป้าหมายต่างๆ เหล่านี้มาพัฒนา พัฒนาความเป็นผู้นำ พัฒนาโดยการใช้เครื่องมือที่ทางมูลนิธิรักไทยนะคะ ร่วมกันออกแบบขึ้นมา หลังจากนั้นเราก็นำคณะทำงานเหล่านี้ลงไปวางแผนในพื้นที่ของเขา เรียนรู้ชุมชน เรียนรู้พื้นที่ที่ประสบภัย พื้นที่เสี่ยง พื้นที่ปลอดภัย รวมทั้งกลุ่มเปราะบางต่างๆ ที่อยู่ในพื้นที่ หลังจากนั้นทางรักไทยเองก็ได้มีการสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของโครงการย่อย เพื่อให้แต่ละชุมชนสามารถนำงบประมาณตรงนี้ไปจัดการภัยพิบัติของตัวเองได้ ซึ่งกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ้อมอพยพ การทำ อาชีพ การทำกองทุน หรือแม้แต่การวางแผนเพื่อจะพัฒนากิจกรรมต่างๆ ให้หนุนเสริมกับนโยบายของภาครัฐ ล้วนเป็นกิจกรรมที่ทางกลุ่มสตรีหรือกลุ่มเปราะบางที่เราเคยทำงานด้วย เป็นแกนนำร่วมกัน
มูลนิธิรักไทย มุ่งส่งเสริมให้ผู้หญิงสามารถมีบทบาทเพิ่มขึ้นในสังคม โดยเฉพาะในฐานะคนวางแผนและคนจัดการในกรณีที่เกิดภัยพิบัติ รวมทั้งการใช้ชีวิตยามปกติในชุมชน
การที่จะเป็นวิทยากรกระบวนการเตรียมความพร้อมรับมือกับภัยพิบัติเนี่ย เราอะตัวผู้ใหญ่เองเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย แต่ว่าเราได้เจอกับมูลนิธิรักไทย ซึ่งมาช่วยเหลือพวกเราเมื่อตอนมหาอุทกภัยปี ห้าสี่ แล้วก็มูลนิธิรักไทยก็ติดตามต่อเนื่อง แล้วก็มีการส่งเสริมสนับสนุนผู้นำในตำบลเนี่ยเข้าไปได้รับการอบรมเกี่ยวกับการเป็นวิทยากรหลายที่อะค่ะ สามสี่ ที่อะค่ะ หลังจากที่พวกเราได้รับการอบรมให้ความรู้แล้วเนี่ย แล้วก็ไปฝึกปรือวิชาความรู้แล้วเนี่ย เราก็นำความรู้ที่เราได้รับ ไปถ่ายทอดให้กับตำบลที่เขามีความเสี่ยงเกี่ยวกับเตรียมความพร้อมรับภัยพิบัติ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเราให้เขาทำแผน ในหมู่บ้าน ทำเพื่อที่คนในชุมชนนั้นๆจะได้รู้ว่าตรงไหนเป็นพื้นที่เสี่ยง เกี่ยวกับภัยพิบัติ ตรงไหนเป็นพื้นที่ดี เพราะว่า ถ้าเขาไม่รู้ว่าตรงไหนเป็นพื้นที่ดี ตรงไหนเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงเนี่ย เวลาอพยพเนี่ย เขาก็จะอพยพไปได้ไม่ปลอดภัยนัก และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนั่นก็คือการวิเคราะห์กลุ่มเปราะบาง เด็กเล็กเด็กแรกเกิดนะคะ คนท้อง ผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้สูงอายุ แล้วก็แม่เลี้ยงเดี่ยว ในการวิเคราะห์กลุ่มเปราะบาง เราก็จะทำทะเบียนไว้ด้วยนะคะว่าบ้านไหน หมู่ไหน เป็นกลุ่มเปราะบางอะไร เสร็จแล้วเราก็จะเอาธงเนี่ยไปติดตามบ้านที่เป็นกลุ่มเปราะบาง เพื่อเรียงลำดับในการอพยพ แล้วอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญทำไมต้องวิเคราะห์กลุ่มเปราะบาง ในการอพยพไปอยู่บนศูนย์อพยพเนี่ย กลุ่มเปราะบางต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมให้กับกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ด้วย เราก็จะเป็นห้องน้ำแยกชายแยกหญิง แยกเป็นสัดเป็นส่วนกันไม่ใช้รวมกัน แล้วแม่ลูกอ่อนที่ให้นมลูกเนี่ยเราก็มีห้องสำหรับให้แม่ลูกอ่อนไปให้นมบุตร เพื่อรับตาคน ผู้ป่วยติดเตียงเองเราก็มี จิตอาสาซึ่งเป็นอสมเนี่ย คอยจัดเวรกันดูแล แล้วก็ผู้สูงอายุเราก็จะจัดไว้อีกที่หนึ่ง ซึ่งก็มีกิจกรรมคลายเครียดให้กับผู้สูงอายุด้วยอะค่ะ หลังจากที่เราทำทะเบียนกลุ่มเปราะบางแล้วเนี่ย เราก็ทำทะเบียนภาคีเครือข่ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นในระดับตำบล ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด หรือว่าระดับประเทศ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาแล้วทางเราไม่สามารถช่วยเหลือตัวเราเองได้เนี่ย เราก็จะร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆที่เราทำทะเบียนไว้อะค่ะ
ก็ทางโรงเรียนมีการจัดทำแผนเผชิญ ภัยนะคะ ซึ่งเราของโรงเรียนเราเนี่ยจะกำหนดไว้เป็น สาม ระยะ ระยะแรกเนี่ยก็คือเป็นการให้ความรู้กับนักเรียน เกี่ยวกับเรื่องภัยต่างๆ วิธีการดำรงชีวิต การทำเสื้อชูชีพอย่างประหยัดที่เราสามารถทำเองได้จากที่บ้านโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะและในแล้วก็ระยะที่สองเนี่ยเราจะทำ ทำการสูบน้ำ ถ้าภัยมาแล้วเนี่ยจะมีการสูบน้ำเพื่อบรรเทาปริมาณน้ำให้มันลดลง เพื่อยืดระยะ เวลาออกไป เพื่อให้นักเรียนแล้วก็ประชาชนรอบข้างเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ และระยะสุดท้ายระยะที่สามเนี่ยก็คือถ้ามันท่วมแล้วมันทำ มันต้านทานอะไรไม่ไหวแล้วเนี่ยโรงเรียนเราก็พร้อมที่จะเป็นศูนย์อพยพนะคะ
เขื่อนเจ้าพระยาเขาจะมาแจ้งระดับน้ำ รายวันนะครับที่ตำบลบางหลวงโดดนี้ นะครับ ตั้งแต่หนึ่งโมงเช้าไป ทางหมู่บ้านทางตำบลนั้นนะครับ อาจจะรู้ก่อน เราได้มีการส่งข่าวสารนะครับกับเขื่อนเจ้าพระยาตั้งแต่ระยะเวลาตีห้า นะครับพอถึงเวลาหกโมงเช้าได้เวลาอ่านหอกระจายข่าว การแจ้งข่าวสารนะครับเราก็สมัยก่อนนั้นก็ไม่มีไม่มีกลุ่มไลน์นะครับแต่มาสมัยนี้มีกลุ่มไลน์แล้วก็แจ้งทางไลน์นะครับสมัยก่อนนั้นใช้โทรศัพท์ ถ้าเป็นสมัยก่อนนั้นก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ที่จะต้องอพยพแต่มาปัจจุบันนี้แต่หลังจากปีสี่เก้า ล่องลงมาเนี่ยนะครับ ก็เริ่มเริ่มยกบ้านสูง ยกบ้านสูงนะครับการอพยพก็น้อย พอมาถึงปีห้าสี่เนี่ย เหลือการอพยพประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์
ครับในการซ้อมแผนเนี่ยครับเราก็มีจำลองเหตุการณ์ขึ้นนะครับ มีการประชาสัมพันธ์ข่าวนะครับซึ่งว่าเราได้รับแจ้งมาว่า น้ำกำลังจะท่วมอย่างรวดเร็วนะครับการซ้อมแผนเนี่ยครับเรามีการอพยพเด็กนักเรียนวัดตะกูจาก ส่วนที่จากโรงเรียนมาที่ศูนย์อพยพนะครับเรามีการกำหนดว่าเออในที่วัดเนี่ยที่เราทำจัดเนี่ยเราจะทำเป็น ศูนย์อพยพก็มีการอพยพคนแก่คนชรานะครับผู้ป่วยนะครับผู้ป่วยติดเตียงอะไรเนี่ยครับมีการขนย้ายทางเรือนะครับทางเรือ การที่เราได้มีประสบการณ์ในการซ้อมแผนอพยพ หากว่ามีภัยพิบัติเกิดขึ้นอีกนะครับ ผมก็คิดว่าชุมชนวัดตะกูของเรานะครับก็สามารถที่จะรับมือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนครับ
หน่วยงานที่ทางมูลนิธิรักไทยเข้าไปประสานงานด้วยนะคะ มีทั้งหน่วยงานที่เป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม ภาครัฐ อาทิเช่น สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะ เป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่องของภัยพิบัติภาพรวม สำนักงานการประถมศึกษา หรือสพฐนะคะ ซึ่งดูแลเกี่ยวกับงานเด็ก ซึ่งรักไทยก็ได้มีโอกาสลงไปทำงานเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นเด็ก ในการเตรียมความพร้อมในโรงเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่ที่เกี่ยวข้อง เพราะว่าเราเองก็ทำงานประสานกับหน่วยงาน แล้วเราก็หวังว่าเขาจะเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ช่วยดำเนินกิจกรรมต่อกับเรา ภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นบริษัทต่างๆ ที่ทางรักไทยได้มีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงบประมาณ เรื่องของกิจกรรมที่เข้ามาหนุนเสริม ไม่ว่าจะเป็นทางที่โรงเรียน หรือว่าตามชุมชนเองก็ตาม องค์กรพัฒนาเอกชนต่างๆ ที่รักไทยเข้ามามีส่วนร่วม ทั้งเป็นภาคีในการทำงานร่วมกัน และได้มีโอกาสเข้าไปร่วมในเวทีต่างๆ ทำให้รักไทยเองหรือชุมชนเองได้มีโอกาสไปเปิดโลก ไปเปิดมุมมอง